เข้าใจหรือยัง โรงงานศรีตรังยางพารา คุณทำให้เงินจำนวนนี้นะหรือธนบัตรชุดนี้เนี่ย มีเรื่อง คุณก็ต้องรอการสอบสวนสิ คดีเพชรซาอุมึงเคย นั่นหรือยัง ก็ต้องส่งศาลพิเศษสิ ใช่เปล่าโอ้ยหาเรียนมายังไงวะ ใช่ไหมล่ะ 290,000ให้ยืมเนี่ย ถอยไปแล้วศาสตร์ได้ยังมัวเลย กูไม่มีหัวใจกูรู้แต่โดนแล้วเนี่ย11รอบสนามกูรอบที่12กูแล่นได้สบายเลยนะ อย่ามาเล่นเดิมพัน กูได้ไปเรียบร้อยแล้วก้อนหนึ่ง ไอ้ ก้อนนั้น อย่ามามั่วนะ เข้าใจไหม เราไม่ได้หาเรื่องกับจักรินเจริญเพ่งเนี่ย เคยเป็นห่วงว่าคดีเพชรซาอุ แล้วสูเคยรับเอา คือพ่อกูบ่ ฮะสมไปซาอุน้ำกัน ไปเฮ็ดงานซาอุน้ำกันเนี่ยเออไม่ล่ม พ่อกูรับเอาหมดเนี่ย คดีเพชรซาอุ แต่มันเกิดเข้าใจไหมอยู่ซื่อ เข้าใจไหม มันจะอยู่แก่ได้อย่างนี้ว่าท่านพ่อกูบอก มันลักคดีเพชรซาอุมา ฮะ ไล่เบิ่งดีๆแล้วกัน เฮ็ดเป็นจังซี่ สาเหตุเรื่องสาเหตุ เขียนขึ้นมาจังซี่ซะก่อนแต่ละอย่าง นี่เด้ฟ้องกูอยู่ตลอดนี่ ตาก็กลัวเนี่ยกูได้ชีวิตไป อยู่ซื่อกูได้ชีวิตมาเนี่ย เกิดว่านข้านมาก่อนเนี่ยแค่นี้แหละ